สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับรายการ Mahidol Music Journey วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสประสบการณ์ทางดนตรีที่หลากหลาย ในงาน Mahidol Music Fest ฉลองครบรอบ สามสิบ ปี วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล สถาบันที่ผลิตนักดนตรีคุณภาพ สู่วงการดนตรีไทยมาอย่างยาวนานครับ งานนี้เขาจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้ธีม Symphony of Success Harmonizing for the Future ที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมในการศึกษาดนตรี ซึ่งรายการ Mahidol Music Journey ได้รวบรวมผลงานการแสดงดนตรีตลอดทั้ง สาม วัน รวมถึงบรรยากาศภายในงานมานำเสนอให้ทุกคนได้ชมกัน
ก็วิทยาลัยเนี่ยครับก็ก่อตั้งมานะครับสามสิบปีแล้วเราผ่านอะไรมาเยอะมากเลยครับก็คือว่าตั้งแต่ที่เริ่มไม่มีอะไรเลยรอบๆนี้เนาะจนพยายามจะก่อตั้งด้วยวิสัยทัศน์ของอาจารย์ดรสุกรีเจริญสุขนะครับอาจารย์ก็คิดว่าต้องมีสถานที่ที่มันพร้อมสำหรับการเรียนการสอนดนตรีมีห้องเก็บเสียงที่ดีที่เวลาคนมาเล่นดนตรีแล้วเสียงไม่ดังนะครับแล้วก็สามารถเรียนสอนได้ดีเนี่ยเราเลยเริ่มก่อตั้งวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ขึ้นมานะครับล่าสุดปีนี้ปีที่สามสิบอะครับเราได้รับ World University Ranking by Subject นะครับ by คิว เอส World University Ranking นะครับที่สามสิบห้าแปลว่าเราได้ Top ห้าสิบ นะครับของโลกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่เป็น remark ที่ดีครับว่าสามสิบปีผ่านมาในที่สุดเราอยู่ในเวทีโลกเราอะครับพยายามเอาดนตรีเข้าไปสู่ชุมชนมากขึ้นนะครับปีนี้ที่เป็นไฮไลท์เลยจริงๆเนี่ยเราเพิ่งจัดดนตรีสำหรับน้องๆที่เป็นน้องๆตาบอดที่มาจากโรงเรียนตาบอดที่ร้อยเอ็ดนะครับเราส่งน้องๆของเราไปอยู่ร้อยเอ็ดนะครับไปอยู่แคมป์กับเขาเล่นดนตรีด้วยกันสอนดนตรีเราพาน้องๆตาบอดจากร้อยเอ็ดมาที่ดุริยางคศิลป์มาที่มหิดลนะครับทำแคมป์ร่วมกันสอนดนตรีเขานะครับแล้วในท้ายที่สุดเนี่ยได้เล่นคอนเสิร์ตร่วมกันนะครับซึ่งอันเนี้ยก็มีสาม partner ครับมีสถานทูตอเมริกันด้วยที่เข้ามาร่วมนะครับเป็น pilot project ที่ดีที่ทำให้เห็นเลยครับว่าสังคมได้รับการเยียวยาสังคมดีขึ้นเพราะว่าความร่วมมือของดุริยางค์นะครับแล้วก็ในเดือนพฤศจิกายนครับ เอ็ม ยู ไอ ซี กับ เอ็ม เอส เราก็จะร่วมกันจัดคอนเสิร์ตนะครับสำหรับคนหูหนวกความจริงแล้วหูหนวกก็ยังฟังดนตรีได้เนาะเพราะสมองไม่ได้เสียนะครับมีแค่ประสาทหูที่เสียนะครับเขายัง appreciate ดนตรีได้ทำยังไงที่ดนตรีจะไปถึงเขาได้เราต้องปรับการใช้คลื่นเสียงที่ทำแรงสั่นสะเทือนที่เขารู้สึกได้เนาะมีการแสดงออกมีการประกอบภาพแบบนี้ครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง pilot นะครับที่เราจะทำให้กับสังคมถ้าคอนเสิร์ตครั้งนี้มันออกมาแล้วมัน work มากเราจะมี pilot ที่จะเชื่อมโยงชักนำประเทศให้เกิดความเข้าถึงได้กับทุกๆคนได้มากขึ้นเลยครับ
ยินดีกับก้าวที่ สามสิบ และก้าวต่อๆไปครับ ภาคภูมิใจ เพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งใน สามสิบ ปีที่ผ่านมาครับ แล้วก็ในฐานะศิษย์เก่าจะพยายามทำผลงานดีๆออกมานะครับ เพื่อเป็นความภาคภูมิใจของชาวดุริยางคศิลป์ครับ
เปิดงานได้เลยค่ะ
ก่อนจะไปชมบรรยากาศการแสดงดนตรีนะครับ เราไปชมบรรยากาศรอบๆงานกันก่อนดีกว่าครับ ซึ่งเขาได้จัดกิจกรรมต่างๆ ไว้มากมาย เริ่มจากตลาดนัด Little Tree Market ที่เน้นสินค้าออร์แกนิก สินค้าโฮมเมด แฮนด์เมด และงานฝีมือหลากหลายประเภท จากผู้ประกอบการท้องถิ่นมากมาย รวมถึงอาหารและเครื่องดื่มหลากหลายชนิด
ก็คุณแม่ก็เป็นแฟนคลับ Little Tree Market อยู่แล้ว ก็เลยชวนกันมาว่าเออปีนี้ลองมาออกบูธดูที่ที่มหิดลเนี่ยเพราะว่าศาลายาไม่เคยมาจริงๆ โดยเฉพาะคณะดนตรีก็ไม่เคยมา เพราะฉะนั้นคือเด็กๆที่เดินผ่านไปถือเครื่องดนตรีผ่านไปผ่านมาแล้วก็อืมคุ้นเคย <laughs> คนที่มาเดินเที่ยวก็จะมีนิสิตแล้วก็มีแฟนคลับของ Little Tree Market อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็สบายใจค่ะ ทุกคนน่ารักแล้วก็ทุกคน appreciate งานอาร์ตงานคราฟต์แล้วก็ดนตรีด้วย สามสิบ ปีแล้วเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆในวงการไม่ว่าจะเป็นดนตรีแนวอะไรเนี่ยก็จะมีนักศึกษาเก่าจากดุริยางคศิลป์เนี่ยแทรกอยู่ทุกวงการจริงๆ เราก็เล่นไปสักพักนึง สิบยี่สิบ ปีเก่งกล้าสามารถก็กลับมาเป็นอาจารย์ที่นี่นะคะ บางคนก็ใหญ่โตเป็นคณบดีเนี่ยก็มีเราก็รู้สึกดีใจค่ะ ถึงแม้ไม่ได้เรียนที่นี่ แต่ว่าเพื่อนๆทั้งหลายที่ใช้ชีวิตเวลาด้วยกันมาเป็นสิบปีอะไรเงี้ยก็ทำให้รู้สึกว่าเออคุ้นเคยเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคณะ ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณนิสิตค่ะ ที่ผลิตคนดีเก่งๆออกมา คือมันไม่ได้เก่งอย่างเดียว มันก็มีคุณธรรม มีความสามารถ มี อี คิว ที่น่ารักอะไรเงี้ยแล้วทำงานด้วยกันไปก็ส่งเสริมให้วงการดนตรีบ้านเราในเมืองไทยเนี่ยมันยิ่งดีๆขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะขอบคุณทุกๆคนที่เดินทางกันมาแล้วก็เดินทางกันต่อไปเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
ต่อด้วยกิจกรรมเวิร์กช็อปที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างวิทยาลัยดุริยางคศิลป์และ Little Tree Community โดยรวบรวมเอากิจกรรมที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นงานประดิษฐ์นะครับการ์ดดอกไม้แห้ง การผสมน้ำมันหอมระเหย ซี พี ที จี งานประดิษฐ์กระถางแคคตัสเทียนหอม การเบลนชา และกิจกรรมค้นหาตัวเองผ่านงานศิลป์ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับจาก Sonos Riba เกี่ยวกับระบบ Immersive ที่น่าสนใจ โดยดีเจและศิลปินชั้นนำทำให้เราได้สัมผัสประสบการณ์เสียงรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งใช้เทคโนโลยี Spatial Audio ควบคุมการเคลื่อนที่ของเสียงแบบเรียลไทม์ด้วยความเร็วเพียง หนึ่งจุดสามสาม มิลลิวินาที ทำให้ได้เสียงคมชัด สมจริง และลื่นไหลโอบล้อมเราทุกด้านครับ
วันนี้ก็มาทำกับ Sono Libra นะคะ Immersive Sound System มีลำโพงทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวนะคะ ซึ่งทั้งหมดก็จะแบบว่ามีเสียงที่มันแบบว่าถูก patching หรือว่า placement ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยก็ทำให้เราพอได้ยินจะรู้สึกว่ามัน surround มันแบบล้อมรอบเราจริง ๆ วันนี้นดมาพูดถึงเรื่องพลังของเสียงค่ะ แล้วก็มีเลคเชอร์ด้วย มีทั้ง hands on ด้วยก็คือทำ sound healing session ที่ใช้ทั้ง singing bowl เสียงของตัวเอง แล้วก็มี electronic music เป็น ambient ข้างหลังด้วย ก็ดีใจค่ะที่ได้มาแบ่งปันสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งสิ่งที่ตัวเองทำให้กับทุกคน ขอให้วิทยาลัยดุริยางคศิลป์อยู่กับคนไทยอยู่กับทุกคนไปเรื่อยๆนะคะ Happy Birthday สามสิบ ปีค่ะ
กิจกรรมถัดไปครับกับการเสวนาในหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจ เช่น Science and Art for Enhanced Well-being ศาสตร์และศิลป์เพื่อการดูแลสุขภาพใจ และ Reimagining Music Schools Preparing for Industry Change ทิศทางใหม่ของการศึกษาดนตรี และการเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรม หลังจากชมกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจรอบๆบริเวณงานกันไปแล้วนะครับ มาถึงไฮไลท์สำคัญของงานกันบ้าง กับการแสดงดนตรีสุดพิเศษ จากนักเรียน นักศึกษา ศิษย์เก่า อาจารย์ ศิลปิน และดีเจจากค่ายเพลงต่างๆ ที่มาร่วมสร้างสรรค์บทเพลงเพราะๆให้เราได้ฟังกัน
ใจอย่าด่านินทาลูกให้รักนี้เถิดใจสักวันเถิดนะจำรักลูกผัวตลอดเวลาพอจึงขอมาละพอนังคายผ่อนคลาย สงสารใจฉันบ้าง ว่าอย่าสาบรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจ
ก็อาจจะเป็นแค่ครั้งครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าฉันกล้าพูดให้เธอได้ฟังถ้าลองเสี่ยงถ้าลองบอกถ้าหากว่าเธอได้ฟัง อยากจะบอกที่ฉันนั้นพูดบางคำออกไปมันกลายเป็นเพียงแค่ฉันคนเดียวที่เป็นเพียงคนเข้าใจผิด ถ้าอ่านใจเธอได้ฉันก็คงต้องทำ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ดีใจที่แบบทางมหาลัยไว้ใจพวกเรา เพลงที่พวกผมรักได้มาเล่นให้คนอื่นฟังแล้ว
ด้วยความที่พวกเราก็เรียนที่นี่ด้วยนะครับ ตอนแรกพวกเราก็ไม่นึกว่าเราจะได้มาเล่น แต่พอเรามาเล่นเราก็ทำให้เต็มที่ครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันในวันนี้ด้วยครับ ขอให้วิทยาลัยประสบความสำเร็จ แล้วก็อยู่กับพวกเราไปนานๆ ขอบคุณมากครับ
ต้องบอกเลยว่าจริงๆเราสองคนเป็นลูกหม้อดนตรีไทยดนตรีพื้นบ้านนะครับของดุริยางคศิลป์มหิดลโอ้ยตั้งแต่สมัยมัธยมเนาะเราได้รางวัลชนะเลิศแล้วก็ทำวงร่วมสมัยมาเรื่อยๆจนปัจจุบันเราก็มีผลงานทางทางด้านดนตรีไทยผสมผสานนะครับวันนี้กลับมาในฐานะศิษย์เก่านะครับเป็นหนึ่งในศิลปินนะครับในนามวง
นิสาทิวา
นิสาทิวานะครับที่ได้ขึ้นเล่นวันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทางผู้จัดนะครับที่นึกถึงเราสองคนนะครับ
เนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีวิทยาลัยนะคะ ก็ขอให้วิทยาลัยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยผลิตศิลปินนักดนตรีที่สุดยอดสุดยอดออกมาเยอะๆเลยค่ะ
ในวาระครบรอบ สามสิบ ปีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมก็ขอให้วิทยาลัยเป็นสถาบันดนตรีชั้นนำของเอเชียของโลกเลยนะครับที่สร้างบุคลากรทางด้านการศึกษาทางด้านดนตรีดังไกลทั่วโลกแล้วก็เป็นมาตรฐานระดับสากลแนวหน้าต่อๆไปนะครับ
เขาเป็นเธอ หรือเป็นเขา ถ้าต้องเลือกใคร ฉันคงเลือกไม่ได้ ไม่มีเธอ แล้วคงต้องเหงา ไม่มีเขาก็คงปวดใจ
จินเรียนที่นี่ตั้งแต่ pre college ค่ะ ตั้งแต่ม สี่ จนจบปริญญาตรีเลยค่ะ ปี สี่ ก็เป็นสถานที่ที่เป็นความทรงจำวัยเด็ก ดีใจมากนะคะที่ได้กลับมาเล่นในในงาน สามสิบ ปี ที่นี่ก็เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเรานะคะ เราเหมือนได้กลับบ้าน แล้วก็ได้เอาเพลงที่เป็นเพลงของเรามาเล่นที่บ้านเราด้วยค่ะ ก็ขอให้วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ อยู่คู่ประเทศไทยอย่างนี้ไปนานๆนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจบุคลากรทุกคน อาจารย์ทุกท่าน แล้วก็นักศึกษาทุกคนนะคะ ให้อยู่กับดนตรีอย่างมีความสุขนะคะ
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอ คำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอ เมื่อชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเธอเจอก็เธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าหรือดินจะขวางรักเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้นแม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักเธอ ไม่แพ้สิ่งใด
ที่นี่เป็นสถาบันที่ทำให้ผมได้รู้จักคำว่าดนตรีจริงๆ แล้วก็ได้เอามาใช้เพื่อประกอบวิชาชีพของตัวเอง แล้วก็ได้ทำตามความฝันของผมในหลาย ๆ ด้านครับ ก่อนอื่นก็รู้สึกดีใจครับ ดีใจที่ได้มาเล่นที่นี่ แล้วก็มันเหมือนกลับมาบ้านตัวเองอีกครั้งเนาะ มันไม่มีการเล่นหรือว่าการร้องที่มันมีความสุขเท่ากลับมาร้องที่บ้าน ผมว่ามันอบอุ่นแล้วมันก็มันเหมือนเป็น safe zone ของนักดนตรีนักร้องเนาะ การที่กลับมาเล่นที่นี่เนาะ เพราะบางทีเราออกไป ทำตามความฝันเราออกไปสู้กับงานข้างนอก มันก็จะอีก moment หนึ่งแต่พอเราได้กลับมาเล่นที่เนี่ยมันเหมือนแบบเราร้องเพลงในบ้านอะแล้วก็มีแต่พี่ๆเพื่อนๆครอบครัวเรานั่งฟังนั่งนั่งเล่นนั่งซ้อมด้วยกัน สามสิบ ปีนะครับวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับผมก็ขออวยพรให้มีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะๆแล้วกันครับทั้งในเรื่องของ connection เรื่องงานเรื่องนักเรียนเรื่องนักศึกษาต่างๆ หลอมรวมเป็นสิ่งเดียวกันหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมดนตรีขับเคลื่อนอุตสาหกรรมบันเทิงบ้านเราให้มันไปไกลยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบนี่คือวิทยาลัยดุริยางคศิลป์ครับ
เอาเป็นว่า ยอม หลอกฉันอีกสักสิบที แต่หากต้องรอแม้นานสิบ ปี ก็จะไม่หนี ไปไหน ยังไงก็ยอม หลอกฉัน คนเดียว และหากต้องรอแม้สิบ ปี ก็จะไม่หนีไปไหนฉันยอมเธอหมดทั้งใจ
สำหรับพีคเนาะด้วยความที่เราเคยเรียนที่นี่ด้วยครับแล้วก็ตั้งแต่จบไปเนี่ยเราไม่ได้กลับมาที่นี่เลย จนเนี่ยมีครั้งเนี้ยได้มีโอกาสกลับมา แล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสกลับมาเล่นที่นี่ครับผม
สำหรับโทนะครับการมาที่นี่ครั้งแรก รู้สึกว่าเป็นมอที่ดูแต่ละคนดูมีสไตล์ ดูการออกบงออกแบบอะไรอย่างเงี้ยดูน่าเรียนครับบรรยากาศดูร่มรื่น
ของผมก็ดีใจครับเหมือนแบบเราก็ชื่นชอบมหิดลอยู่แล้ว นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มามหิดล ซึ่งบรรยากาศดีมาก แล้วก็รอบข้างแบบทั้งตึกทั้งอะไรมันดูสวยงามไปหมด ซึ่งก็ดีใจมากๆที่ได้รับเกียรติให้มาโชว์ที่นี่ครับ
ครับ
ก็สุขสันต์วันครบรอบ สามสิบ ปีของมหิดลมิวสิกนะครับ ก็อยากให้ทางดุริยางคศิลป์นะครับ พัฒนาแล้วก็ปั้นบุคลากรที่ดีแบบนี้ทุกๆ ปีออกสู่ตลาดดนตรีนะครับ
ยังมีเธอ เป็นของเธอตลอดมา พอแล้วน้ำตา แต่เวลาที่ฉันจะคืนเธอไป ยังมีเธอ ก็เพราะเธอทำเอาไว้ นี่แหละคือความเสียใจ ที่วางไว้ให้เธอ
วิทยาลัยเป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของพวกเราค่ะ เพราะว่าพวกเราเรียนกันมาตั้งแต่ม สี่ จนจบมหาลัยเลยนะคะ เจ็ด ปีก็เหมือนโตเป็นวัยรุ่นไปจนถึงเกือบผู้ใหญ่เลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นที่ที่คุ้นเคยมากๆค่ะ สุขสันต์วันครบรอบ สามสิบ ปีวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะคะ ก็ขอให้วิทยาลัยอบอุ่นแบบนี้ แล้วก็สร้างเด็กรุ่นใหม่ นักเรียนดนตรีรุ่นใหม่ให้มีคุณภาพยิ่งยิ่งขึ้นไปแล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
Oh baby เธอมันโคตรจะสวย ที่ว่าไม่ได้อวย yeah ใครได้เป็นแฟนก็คงโชคดีถูกหวยแต่เธอน่ะคือรางวัลที่หนึ่ง Yeah But baby เธอมันโคตรจะร้าย But baby เธอมันโคตร Yeah, No matter if you make me cry I'm fine เธอยังคงเป็นรางวัลที่หนึ่ง
ก็ตื่นเต้นมากครับดีใจเช่นกันเพราะว่ามหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ดังมากอะไรเงี้ยเราก็อยากมาเล่นให้กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆของมหิดลได้ดูกันครับ
ใช่ใช่ ครับผมพวกเราสองคนนะครับก็ขอให้ Mahidol Music นะครับจัดงานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำให้คนเนี่ยมีความสุขเพราะเชื่อว่า Mahidol Music เนี่ยสร้างเด็กที่มีคุณภาพแน่นอนครับผมก็ขอให้ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
เช่นกันครับ
ชีวิตที่มีเธอ วันนั้นเรานั้นจงดีกว่า
ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเป็นแบบมหาลัยดนตรีชั้นนำของประเทศเราเลยเนาะก็ด้วยความที่เราเป็นศิลปินแล้วก็แบบรู้สึกว่าที่นี่อ่ะน่าจะแบบว่ามีอะไรที่เปิดประสบการณ์ของเราเยอะมากๆเลยก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับการได้มาเล่นที่นี่ โมขออวยพรให้มหาลัยมหิดลเนี่ยสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพนะคะมากๆเลยนะคะ เพื่อประเทศของเราจะได้มีแบบ Music Industry ที่แข็งแรง
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ จริงๆ วันนี้เป็นแบบความลับด้วยเป็น Secret นะคะ ก็มาแบบว่าเป็น feel เหมือนแบบร้องงานที่บ้านแหละ เป็น feel แบบเฮ้ยมาร้องให้เพื่อนฟังอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็ดีใจค่ะ joy ๆ ขออวยพรนะคะเนื่องในโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีเนอะก็ขอให้มหาลัยนะคะ ผลิตบุคลากรด้านดนตรีดีๆนะคะ ให้ประดับคู่วงการบันเทิงวงการดนตรีของประเทศไทยต่อไปนะคะ แล้วก็ขอให้มีนักเรียนมาเรียนเยอะๆ มีคนรักมหาลัยนี้เยอะๆนะคะ
เธออยู่ในใจนานกว่าอยู่ข้างเกินแอบฝันถึงเธออยู่ แค่อยากให้รู้ว่าคิดถึงเธอแค่ไหนก็รู้ว่าใจเธอคงไม่ย้อนคืนมาหลับตาแล้วคิดถึงเรื่องดีๆกับคนที่ครั้งหนึ่งมันเคยเกิดขึ้นจริง
ก่อนอื่นเลยรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยดีๆแบบนี้ติดต่อพวกเรามาให้มาเล่นนะครับผมใช่
ใช่ มหาวิทยาลัย ใช่ค่ะ แล้วก็บรรยากาศโดยรอบเนี่ยก็ดีมากๆแบบร่มรื่นมีต้นไม้ด้วยแล้วก็
เรียกได้ว่าสวยทุกจุด location
ใช่ชอบมากอยากมาถ่าย เอ็ม วี ที่นี่มากเลย
สนุกมากๆเลยครับแล้วก็มหาลัยสวยมากๆผมเพิ่งมาถ่ายรูปไป
ก็วันนี้ได้เดินเล่นในงานครับ น้องๆที่มาเล่นกันนี่ฝีมือโหดมากครับผมยอม
ค่ะก็ สามสิบ ปีแล้วนะคะ ก็ขอให้เป็นคณะที่เรียกได้ว่าใช่
มีคุณภาพแบบนี้ต่อไป
พัฒนาบุคลากรทางดนตรีให้มีคุณภาพที่ที่หนึ่งต่อไปเลยครับผม
ใช่เป็นอนาคตของชาติค่ะ
Summer looks so bright and I know it's
เป็นเกียรติและก็ดีใจมาก ๆ เลยค่ะ ที่พวกเราได้มาจอยงานนี้ เพราะว่า Mahidol Music เป็นสถาบันที่แบบว่ามีชื่อเสียงมากเรื่องดนตรี แล้วก็แบบโปรจริง ๆ ก็ยินดีด้วยนะคะกับการครบรอบ สามสิบ ปีในครั้งนี้ค่ะ
ถ้าวันนั้นฉันกอดเธอไว้ ไม่ทำร้ายใจอย่างที่ผ่านมา ฉันคงยังมีเธอ กอดไว้ ไม่ต้องเสียใจ อย่างนี้
โกหกเธอทั้งนั้นที่บอกว่าฉันมันไม่ได้คิดอะไรกับเธอโกหกเธอทั้งนั้นที่บอกว่าเราเป็นเพื่อนกัน โกหกเธอเธอทุกคำเธอยังเชื่อใจคนแค่โกหกอย่างฉันก็กลัวเธอพูดมันไปจะไม่มีเธออีก
ดีใจมากครับที่ได้มาเล่นวันนี้ก็จริง ๆ ได้มาเล่นที่มหิดลหลายรอบแล้ว แต่ว่าวันนี้เป็นโอกาสครบรอบ สามสิบ ปีของ Mahidol Music ด้วย ก็ยินดีมากๆครับ
ใช่
คนในทีมเราจริง ๆ ก็หลายคนเลย สามสี่ คนที่จบจากดุริยางคศิลป์ของมหิดลนะครับ ทุกคนฝีมือฉกาจมาก
ก็ขอให้วิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะคะมหิดลนะคะ ผลิตบุคลากรดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้มีบุคลากรเข้ามาเติมเต็มวงการเพลงไทยไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ ใช่ครับ ขอให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างสนุกสนานและมีคุณภาพอย่างนี้ตลอดไป
เจ็บแล้วช่วยจำบ้างได้ไหม ว่าเขาทำเราไว้แค่ไหน คิดเราว่าเขาจะเปลี่ยน เพราะเขาไม่เคยจะเปลี่ยนเจ็บแล้วช่วยจำให้เข้าใจ วันนั้นมันเจ็บปวดแค่ไหน อย่ากลับไปเสียเวลา อย่าเอาเขาย้อนกลับมา สักที
เป็นเกียรติทุกครั้งนะคะที่ทางน้องๆแล้วก็ทีมงานนะคะเลือกให้มาเล่นนะคะ ยิ่งเป็นวันนี้ที่ครบรอบ สามสิบ ปี รู้สึกว่างานวันนี้ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็น่ารักมากๆ มีร้านค้าต่างๆ มากมาย ซึ่งนี่ช้อปปิ้งไปหมดตัวแล้วค่ะ ยินดีด้วยนะคะที่ครบรอบ สามสิบ ปีนะคะ ขอให้เป็นสถานที่ที่อบอุ่นสำหรับทุกๆคนที่ชอบดนตรีนะคะ แล้วก็ผลิตบุคลากรคุณภาพสู่วงการดนตรีต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะคะ
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดครับของ Mahidol Music Fest ฉลองครบรอบ สามสิบ ปี วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหิดล ที่ทางรายการ Mahidol Music Journey นำมาฝากทุกคนครับ ถือเป็นงานเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่อีกงานหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหิดล ที่รวมเอาศิลปินและนักดนตรีหลากหลายแนวมารวมไว้ในที่เดียวกัน เพื่อสร้างความสุขความประทับใจให้กับทุกคน สำหรับครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปเจอนั่น เจอโน่น เจอนี่ที่ไหน ติดตามชมได้ทาง YouTube Mahidol Music Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันเยอะๆนะครับ จะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆ ที่ทางเรานำมาฝากกัน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน